ทุกวันศุกร์เป็นประจำครับ เราจะมีนัดกับน้องเฮสแมนฮะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
นี่อยู่ข้างน้องหมิวเห็นไหมฮะน้องเฮสแมนอย่ามาใกล้น้องหมิวนะโอ้เห็นคนสวยไม่ได้เลยนะฮะทุกวันศุกร์ฮะน้องเฮสแมนนะน้องหมิวฮะจะพาไปกินร้านอาหารนะ
<laughs> ทำไม น้องน่ารัก ค่ะ อ๋อ
ของกินของกินว่างอาหารว่างที่อร่อยนะวันนี้จะพาไปกินส้มตำร้านหนึ่งครับเขาว่าส้มตำร้านนี้เป็นส้มตำแบบยำระเบิดมันแซ่บมันจัดมันจ้าและที่สำคัญอ่ะพ่อค้าหน้าตาดีด้วย
โอ้อยากชิมแล้วค่ะ
จะชิมอะไรจ๊ะลองดูก่อนนะจ๊ะนี่ฮะไปที่ส้มตำยำระเบิดครับตั้งอยู่บริเวณตลาดพัฒนาเขตเทศบาลเมืองอุทัยธานีครับจังหวัดอุทัยธานีเจ้าของร้านนะคือพ่อหนุ่มรูปหล่อฮะชื่อว่าคุณณัฐกฤตประดิษฐ์ครับวัย ยี่สิบเก้าปีท่านนี้เป็นไงเป็นไงอ่
ปลาร้านี่มีสูตรพิเศษอะไรไหมมาจากไหนไหม
โอ้ยหน้าตาด
าหน้าตาดีฮะ
ี
ซึ่งก็มาร่วมหุ้นกับเพื่อนครับเปิดร้านส้มตำครับหลังจากได้รับสถานการณ์จากโควิด
มาขายกันได้นานยังครับ
สิบเก้า ก็ตกงานนะครับแต่ด้วยความชอบกินส้มตำแล้วก็ตะเวนลองชิมเกือบทุกร้านไม่มีร้านไหนตำได้ถูกปากตัวเองครับก็เลยเนี่ยลองคิดสูตรดูจนได้รสชาติที่มันอร่อยก็เลยเปิดร้านขึ้นมานะครับที่ร้านมีเมนูส้มตำให้เลือกหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่านี่ตำข้าวโพดก็มีนะตำ
Signature เลยไหมฮะ
ค่ะ
กุ้งสดกุ้งแก้วนะฮะ
โอ้ยสีสันน่ากินมาก
แต่ว่าส่วนผสมที่สำคัญก็คือปลาร้าฮะก็ปลาร้านี่นะเขาบอกคัดมาอย่างดีนะฮะดูน้ำนี่ครับ เห็นแล้วมันอยากเอาข้าวเหนียวไปจิ้มไปจกไปปั้นเลยนะฮะเพราะว่าปลาร้าเนี่ยเขาสั่งมาจากพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูน้องหมิวเออ
นัวๆเนาะ ค่ะแสดงว่าจังหวัดนี้ต้องเป็นของดีแน่นอน
ของดีแน่นอนนะใช้วัตถุชั้นดีนะครับคัดสรรแต่ของดีอาหารทะเลก็สดนะฮะแล้วก็เน้นความสะอาดเป็นอันดับหนึ่งนะครับสนใจอยากไปชิมได้นะครับไปที่ส้มตำยำระเบิดครับตลาดพัฒนาเขตเทศบาลเมืองอุทัยธานีครับเปิด สิบเอ็ดโมงปิด สองทุ่มไปไม่ถูกครับโทรศัพท์ไปสอบถามก่อนครับ ศูนย์ หก สี่ สอง หก เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ครับผม
โอ้โห เห็นแล้วคือน้ำลายแบบแตกเลยทีเดียวนะคะอ่ะจะไปกินหรือจะไปดูพ่อค้าก็ไปกันได้
เอาอันนี้แล้วแต่น้องหมิวเลยค่ะ
<laughs> อ่ะก็ไปกันได้นะคะที่อุทัยธานีนั่นเองค่ะ
ครับ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมครับสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ